ถ้าสิ่งที่ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่จะนัดแถลงในวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายเนี่ย ในเครืออีกเครือหนึ่งเนี่ย ที่กระทำการธุรกรรมลักษณะเดียวกันเนี่ย เขาไม่เตรียมการรอเอาไว้ ในที่ประชุมสภาในวันโหวตเลือกนายก ไม่คิดว่าจะมีไม่มีข้อมูลอะไร ทำด้วยบริสุทธิ์ผ่องแผ้วกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเริ่มต้นด้วยการติดลบทางการเมืองณขณะนี้เนี่ย ต้องตัดสินใจ ถ้าอยากจะฆ่าตัวตายนี่หาความสำราญได้ตามสบาย เพราะว่าความเป็นจริงนั้นมันก็เห็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ใครจะอยากก็ตามแต่รู้ว่าความอยากนั้นเนี่ย จะทำให้ตัวเองและครอบครัว จะต้องมีอันเป็นไปต้องออกนอกประเทศกันอีกหนึ่งครอบครัวหรือไม่เนี่ย ผมว่าตระกูลนี้เขาต้องคิดหนักไม่ไม่ง่าย นะครับ ดังนั้นก็ อย่างที่เราแลเห็นทางการเมือง ก็เริ่มพูดตาม กระแสนะเวลานี้คือไม่เอาเศรษฐาเรียกหาอุ๊งอิ๊งความจริงเราก็พูดมานานแล้วนะ ว่าพูดล่วงหน้ากันมานาน
ครับ
จนกระทั่งจนกระทั่งว่าเขาเดินทางไปพบพ่อวันนี้ก็พาพ่อไปหาหมอตาที่เขาโพสต์มาเนี่ยอย่างไรก็ตามนั้น ไม่มีใครจะรู้ดีมากกว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยหรอก ว่ากำลังจะต้องเจออะไร และที่สำคัญที่สุดนั้น ในทางการข่าวต่างๆ connection ต่างๆที่ไม่หลอกลวงง่ายๆนั่นเนี่ย ในโลกแห่งความเป็นจริงจะต้องเจอกันกับอะไรนั่น คนที่อยู่ในเมืองไทยเขาย่อมจะรู้ดี คือถ้าจะเป็นนายกเพื่อจะเอาชื่อไว้ใส่ในหรีดงานศพเนี่ย เพื่อจะเป็นเครดิตเนี่ยแต่คิดได้เท่านั้นก็มาเป็นเสีย เพราะขั้นตอนถัดจากการโหวตเพื่อที่จะประจานตนก็ไม่แน่ใจว่าจะได้นะ เพราะคุณสมบัติต้องห้ามอีกหลายเรื่อง และรวมกระทั่งแรงต้านจากประชาชน ชนิดที่คาดไม่ถึง คือหมายความว่าโหวตให้เพื่อประจานและไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่า ได้เป็นก็ไม่รู้จะได้บริหารหรือไม่ ได้บริหารไม่รู้ว่าจะอยู่สักกี่วัน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะขนาดนี้เนี่ยนะครับ ต้นทุนทางการเมืองความชอบธรรมเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่แค่ศูนย์มันติดลบไปแล้ว และยิ่งบรรดากองเชียร์ขาดสติเนี่ย เมื่อเห็นบรรดาพี่น้องคนเสื้อแดงเขาไปเผาเสื้อแต่ละจังหวัดเนี่ย ซึ่งก็เป็นจำนวนมากขึ้นตามลำดับ เมื่อวานนี้เชียงรายวันนี้ก็สมุทรสาคร บรรดานางแบกนายแบกหน้าโง่ทั้งหลายเนี่ย ซึ่งความจริงพวกนี้จะไม่เข้าใจหลายคนไม่เคยไปร่วมชุมนุมกันเสียด้วยซ้ำไม่เคยมีประวัติ ไม่เคยต้องคดีความไม่เคยมีประวัติว่า เคยจะต้องเสี่ยงดงกระสุนอย่างไร ก็มาเที่ยวแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าแน่จริงนอกจากเผาเสื้อแล้วมาเผาบัตรทองด้วยเลยบัตรสามสิบบาท ไอ้นี่ไม่รู้ว่านรกมันมีจริงทางการเมืองอย่างไร นโยบายต่างๆเนี่ยที่มันเป็นนโยบายรัฐเนี่ย มันไม่ใช่เงินของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง เงินสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย ก็เหมือนเงินจำนำข้าวนะ มันก็คือเงินของประชาชน ไม่ว่านี่นะครับเงินที่ไปชดเชยต่างๆนั้นเนี่ย ก็มาจากเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น และเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคนั้น ไม่ใช่นายกทักษิณไปคิดเอง หรือพรรคไทยรักไทยไปคิดเอง แต่เป็นเพราะคุณหมอสงวนแห่งโรงพยาบาลบ้านแพ้วสมุทรสาครที่เขาไปเผาเสื้อแดงวันนี้ เขาเป็นคนคิดและไปทดลองใช้ และทางนี้เนี่ยก็เห็นชอบเห็นพ้อง ก็นำมาใช้ทั้งประเทศ ผมไม่เคยเห็นว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยหมอหวนนี่ล่วงลับไปแล้วนะ เขาจะมาเที่ยวลำเลิกผู้คน หรือว่าตัวเองทำแล้วต้องการจะได้เป็นโรงพยาบาลเดียว นะครับเดี๋ยวโรงพยาบาลอื่นมาทำด้วยเดี๋ยวตัวเองจะมีความเสียอะไรนี่เขายินดี เขายินดีที่เป็นต้นแบบ และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงแต่ละรัฐบาลที่เกิดขึ้นภายหลังเนี่ย แต่เขาต้องการจะทำง่ายๆกว่านั้นอีก รักษาฟรียังได้สามสิบบาทมันก็ไม่ได้ส่งผลต่องบประมาณอะไรมันหลักการประกันภัยธรรมดานี่แหละ นะครับร้อยคนก็ไม่ใช่ว่าจะแย่งเข้าโรงพยาบาลทั้งร้อยคนกันเสียเมื่อไหร่ อาจจะมีคนป่วยสามคน นะครับในแต่ละเดือนแต่ว่าเงินมันเฉลี่ย ที่เป็นเงินอุดหนุนเข้าไปเนี่ย มันก็อยู่ได้หมุนเวียนกันได้ แต่ว่าการสำแดงตนดูเสมือนหนึ่งว่าประชาชนเขาเป็นหนี้บุญคุณ ให้กับบรรดาพวกนี้เหลือเกิน บอกว่าแน่จริงมึงก็เผาเสื้อเผาเผาเสื้อแดงแล้วก็เผาบัตรทองไปด้วยดิเห็นไหม
ก็ คือจริงๆก็ไปเผาเลยนะเพราะว่าสิทธิ์ยังอยู่
ฮะมันไม่ได้มันมันเป็นเรื่องของ
เออ คือคือคนเถียงไม่ make sense
อ่าเห็นไหมว่าบรรดากองเชียร์เนี่ย
เออ
และความเป็นจริงพรรคเพื่อไทยต้องห้ามนะ
อืม
เพราะนี่เวรเลยผมจะบอกให้ เพราะกำลังจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เพราะโครงการนี้มันเป็นโครงโครงการรัฐความเป็นจริงเนี่ย ถ้ารัฐบาลอื่นถัดจากนั้นมาก็ ก็ฟรีเลยก็จบ
อืม
แต่ทุกคนก็รักษากันเอาไว้เพราะให้เครดิตต้นฉบับเขา
ใช่
ต้นฉบับไม่ใช่ของพรรคไทยรักไทย ต้นฉบับคือคุณหมอหงวนและโรงพยาบาลบ้านแพ้ว สมุทรสาคร เพียงแต่ว่าการใช้เงินทั้งหมดที่เป็นนโยบายรัฐเนี่ย มันเป็นเรื่องเงินภาษีอากรของประชาชน เพราะฉะนั้นเงินที่มาใช้ในแต่ละเรื่องที่เป็นนโยบายนั้นเนี่ย ถนนหนทางหรืออะไรก็ตาม หรือจะเป็นกิจการอื่นใดมันเป็นเงินประชาชนทั้งสิ้น กู้มาประชาชนก็ใช้ เอามาเนี่ยเพื่อการหาเสียงเพื่ออะไรก็ตาม มันก็เป็นเงินประชาชนทั้งนั้น แต่ถึงเวลาที่คุณละทิ้งจุดยืนทางการเมืองเนี่ยกลับมาเที่ยวลำเลิก เห็นไหม คือไอ้กองเชียร์เสงเคร่งพันอย่างนี้ไอ้นี่เราจะพาให้ชิบหายผมจะบอกให้
เออใช่
เพราะขนาดนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เสื้อแดงเปรียบเสมือนเสื้อเกราะให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ที่ใครเล่นงานพรรคเพื่อไทยไม่ถนัดเนี่ยตลอดระยะเวลาฆ่าก็ไม่ตายเนี่ย มันก็ติดเสื้อแดงเนี่ย รบแทนกันทั้งนั้น เมื่อก่อนพอนายกทักษิณขยับผมก็ต้องถูกขังก่อนทุกที มาครั้งนี้เพื่อจะบอกว่า ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาที่ฟาดฟันกับนายกทักษิณเนี่ย ความเป็นจริงตอนที่ฟาดฟันนั้นประชาชนยังไม่ตาสว่างกันแบบนี้นะ ผมเนี่ยยี่สิบเก้าปีรู้เช่นเห็นชาติ ออกมาอย่างที่ว่าว่าเนี่ย ถ้าทะเลาะวันเดียวเนี่ยคนเชื่อผมคนเชื่อนายกทักษิณได้เก้าสิบเก้า แต่ฟาดกันทุกวันจนกระทั่งได้เห็นซึ่งธาตุแท้ซึ่งกันและกันอย่างชัดเจนนั้น แล้ววันนี้ใครจะคิดล่ะ บรรดาเสื้อแดงที่เขาไปสู้เนี่ยนะครับร่วมเป็นร่วมตายตายกันเป็นร้อย บาดเจ็บสองพันชีวิตหลายคนไปตายในคุกก็มีครอบครัวเศรษฐกิจพังพินาศย่อยยับก็มีที่เขาเอาชีวิตไปแลกเนี่ย ซึ่งจะแตกต่างไปจากบรรดาอีนางแบกไอ้นายแบกชั่วๆทั้งหลายเนี่ย ยังมาเที่ยวลำเลิกบัตรสามสิบบาท ของพ่อมึงยังไงไม่ทราบ <laughs> คือคือไอ้นี่มันใช้ไม่ได้ไง
เออ
คือในทางการเมืองเนี่ย ต้องรู้จักการแยกแยะว่า ไอ้ของพันนี้มาลำเลิกไม่ได้ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าโรงพยาบาลบ้านแพ้วก็มาลำเลิกบ้างอะ
อืม
ว่าโน่นนะหมอหัวนะเขาคนคิดกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนาะ และที่ผ่านมานั้นเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนทั้งสิ้น มีนักการเมืองหน้าไหนเอาเงินไปอุดหนุนเงินไอ้ไอ้บัตรสามสิบบาทบ้างอะ ก็เงินก็ภาษีอากรของประชาชน มีคนคิดวิธีและรัฐบาลก็ไปใช้ และกลายเป็นเจ้าของอ่ะ ไอ้วิธีดีที่สุดเขาจะไม่ลำเลิกประชาชนให้ประชาชนก็คิดคิดอ่านกันได้ แต่นี่ดูเสมือนหนึ่งอ๋อเสื้อนี่กล้าเผาตำบัตรสามสิบไหม คือผมไม่รู้ว่ามีใครใช้บ้างบางคนก็ไม่เคยใช้เลยเหมือนกันนั่น
แต่ว่าถ้าใคร แสดงว่ามีคนเอาประเด็นนี้มาเถียง
เอามานี่
นี่โง่โง่ที่สุด
ในโซเชียลมีเดียนี่นี่เต็มกันไปหมดนะ
นี่โง่ที่สุด
ก็บรรดาเนี่ยนะครับบรรดาผู้นำคนเสื้อแดงยุคใหม่
อืม
นะครับไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่าอยู่สู้กันตรงไหนอย่างไร หรือว่ากองเชียร์ผู้สนับสนับสนุนพรรคปัจจุบัน
อืม
นี่ว่อนโซเชียลมีเดีย
โอ้
ไอ้ตรรกะเร็วๆเฮงซวยแบบนี้เนี่ย ผมบอกว่านี่มันถึงคราวที่มันต้องพังพินาศ ผมไม่เสียดายเลยที่หันหลังกับไอ้พรรคนี้ แต่ว่าหลักคิดไอ้พันอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ เขาออกมาต่อสู้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้แทนเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเขาไม่ได้เป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจเขาไม่ได้อะไรทั้งนั้นน่ะ
เออ
เขาได้คือความสุขอย่างเดียวนะ
ใช่
ที่เอาชีวิตเอาร่างกายเนี่ยนะครับไปไปเสี่ยงตาย ถ้าบอกว่านโยบายรัฐเขาไม่สู้เขาก็ได้นโยบายรัฐอ่ะ ใครมาเป็นรัฐบาลก็ได้หมดแต่นี่คือความสุขที่เขาได้ต่อสู้ แล้วเขาร่วมเป็นร่วมตาย นะครับครอบครัวตายครอบครัวบาดเจ็บพินาศย่อยยับอ่ะบางคนยังเดินไม่ได้ เราไม่ได้บอกว่าต้องอาฆาตแค้นซึ่งกันและกันนะ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีสิทธิ์จะไปทำอย่างนี้นะ บ้านเมืองเนี่ยนะครับอย่างไร การพูดคุยหาทางออกให้กับประเทศชาติเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าไม่ใช่ไปกระบัดสัตว์ซึ่งหน้าในลักษณะแบบนี้ ถ้าคุณหาเสียงบอกว่าเลิกแล้วทุกฝ่ายนะ ผมว่าประชาชนก็อาจจะไม่มีความรู้สึกอะไรนะ
เออใช่
แต่นี่คุณเพิ่งประกาศว่าไม่จับมือกับใคร ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามป นะครับไล่หนูตีงูเห่าไม่เอาประชาธิปัตย์ วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงกันอย่างถึงที่สุด พอมาวันนี้เขาผีหมดเนี่ยลองไปดูเทปเก่าวันที่ผมวิ ฟาดกับณัฐวุฒิแรกๆนะ ผมบอกว่าถึงเวลาเนี่ย มีสิทธิ์ตัดสินใจอ่ะ แต่เจ้าของพรรคเขาจะเอาอย่างไรมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงเขาอ่ะ ลองดูเทปเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยนะครับช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริง เขาไม่ได้คิดว่าผู้ร่วมงานเขาเป็นคนนะ